สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมโครงงานชื่อ บ้านน้ำย้อย
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้บ้านเย็นโดยลดการใช้แอร์ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ไมโครบีท รีเลย์ใช้งานเป็นตัวสับปั๊มน้ำ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ หน้าจอแสดงผล และปั๊มน้ำ หลักการที่ใช้คือ เมื่ออุณหภูมิสูงกว่า 42 องศาเซลเซียส ปั๊มน้ำจะเปิดอัตโนมัติ และเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า 42 องศาเซลเซียส ปั๊มน้ำจะปิดอัตโนมัติ
นี่คือตัวอย่างการทดลอง เมื่ออุณหภูมิสูงกว่า 42 องศาหรือเท่ากับ ปั๊มน้ำจะทำงานอัตโนมัติ น้ำที่ไหลลงมาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ จนกว่าอุณหภูมิจะน้อยกว่า 42 องศา ทำให้เกิดละอองน้ำ ละอองน้ำเข้าไปในตัวบ้านทำให้บ้านเย็นขึ้น และน้ำจะไหลลงสู่ดิน เข้าสู่อ่างเก็บน้ำถังเก็บน้ำใต้ดิน ประโยชน์คือทำให้บ้านเย็น โดยลดการค่าใช้จ่ายจากการใช้แอร์ค่ะ
พวกเราขอขอบคุณค่ะ